ไม่รู้ว่าดวงหรือมันยังไงนะโชว์ป๋า <laughs> ฮุนมาเน็ตปรากฏว่าโชว์ป๋า เราจะไปง้อทำไมกับประเทศไทยตัดไฟก็โดนมาแล้วนะเรามีเครื่องปั่นไฟจะกลัวอะไรฮะทุกวันนี้ พลเมืองชาวกัมพูชาครับใช้ไฟไปบ่นไปเดี๋ยวไฟก็ตกหล่นๆนะฮะ ธุรกิจก็ย่ำแย่ท้ายที่สุดนะฮะยังมีหน้ามาโชว์ป๋าอีกนะครับ บอกว่าต่อจากนี้ไปนะไม่เอาแล้ว เราจะไม่นำเข้าน้ำมันที่มาจากฝั่งไทย แล้วก็ก๊าซธรรมชาติที่มาจากฝั่งไทยโอ้โหท่านผู้ชมครับ ท้ายที่สุดท่านผู้ชม หลังจากที่โชว์ป๋าโชว์หล่อไม่นานครับ รัฐสภาของอิหร่าน <laughs> ได้ลงมติ เป็นเสียงเดียวกันว่าสมควรที่จะต้องมีการปิดช่องแคบฮอร์มุสครับโอ้โหท่านผู้ชมครับไม่รู้อะไรมันจะไปโดนหนักสักขนาดนั้นเรียกว่าเบิ้ลหนึ่งเบิ้ลสอง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชา แล้วมันก็จะเชื่อมโยงโดยตรงนะครับไปสู่ที่อิหร่านด้วยครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อวานเนี่ยหลังจากที่ แม่ทัพภาคที่สองนะครับได้มีการประกาศปิดด่านแล้วนะฮะก็น่าจะ จำนวนหลายจุด สาเหตุที่ปิดก็เนื่องมาจากว่า แม่ทัพภาคที่สองเคยได้มีการเตือนนะ เตือนไปในฝั่งของ กัมพูชาว่า อย่าได้ทำพฤติกรรมนะครับที่มันไม่ดี ถ้าหากว่าพิจารณาแล้วมันก็ต้องทำการปิดด่านอย่างถาวรนะครับเมื่อวานนี้มันก็เลยเกิดขึ้น สาเหตุมันก็เนื่องมาจากอะไรรู้ไหมมันมีประชาชนชาวกัมพูชานะครับบางส่วนก็ไม่ยอมที่จะเชื่อฟังละนะครับ ขนคนกันเข้ามา มาแสดงในเชิงสัญลักษณ์โดยเฉพาะที่ปราสาทตาควาย ถือธงชาติเข้ามาครับเข้ามาป่วน ทั้งๆที่ก็รู้ว่าพื้นที่ปราสาทตาควายนั้นก็เป็นของไทย ตรงนี้ยังไม่พอนะ แล้วก็ที่ปราสาทตาเหมือนทมอีกฮะนักท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะชาวกัมพูชาก็ทำตัวกลางมาก ต้องการจะไปจุดที่ทหารเนี่ยเขาห้ามเอาไว้ก็คือจุด จี พี เอส เขาก็ห้ามว่านักท่องเที่ยวไทยเนี่ย ห้ามเข้าไป เราโอเคแต่ไอ้ฝั่งโน้นมันอยากจะเข้าไป ก็ดึงดันอยากจะเข้าไปมันก็อ้างว่าเป็นอาณาเขตของเขา จนกระทั่งทหารไทยเนี่ยนะฮะก็มีการเข้าไปห้ามปราม แล้วก็ในวันนั้นก็มีนายอำเภอมาด้วยครับนายอำเภอเนี่ยก็เลยเข้าไปชี้แจงนักท่องเที่ยวสุดโต่งบางคนครับ มีการเข้าไปพูดคุยกันแล้วบอกว่าเอาไปเถอะ คุณรีบลงไป ถ้าหากว่าไม่ลงไป เดี๋ยวเขาจะเอาตัวลงไปเองนะฮะ แล้วก็มีทหารกัมพูชาเนี่ยเข้ามาเจรจาแล้วก็พาตัวลงไปกลับบ้านไป นักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาครับตอนนี้เริ่มที่จะมาเที่ยวพื้นที่ปราสาทมากยิ่งขึ้นนะฮะมากกว่าปกติ ก็ไม่รู้ว่าเป็นแผนการที่มาจากรัฐบาลหรือไม่ หรือว่ามาจากประชาชนที่ต้องการเข้ามาอ้างสิทธิ์ แสดงความรักชาติของเขาบนดินแดนของเราก็คือประเทศไทย เราก็ต้องพูดกันตามตรงนะ พื้นที่ปราสาท ตาเหมือนธมตาเหมือนโต๊ดมันไม่ได้เกี่ยวนะฮะกับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม มันคนละเรื่อง แต่ว่าฝั่งโน้นเนี่ยก็ยังคงมีความเข้าใจว่า อยู่ในข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นะฮะ มันคนละประเด็นคนละเรื่องกันฮะ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ก็คือพื้นที่แถวนู่นเนี่ยสามเหลี่ยมมรกตช่องบกตรงนั้นแหละที่มันมีการเข้ามาขุดคูเลสนั่นแหละ ที่มันเป็นปัญหา เมื่อแม่ทัพภาคที่สองมีการพิจารณาแล้วนะครับ ประกอบภาพเรื่องราวดังกล่าวทั้งหมดทั้งมวลแล้ว ก็เลยมีการเซ็นคำสั่งนะครับ ต้องทำการปิดด่าน แล้วก็ปิด ช่องผ่อนปลนนะครับ บางจุดเนี่ยเหมือนกัน ปิดไปเลยฮะ ไม่ต้องมีการเข้าออกกันแล้วท่านผู้ชม และยังไงต่อฮะมาตรการที่มาจากรัฐบาลไทยกับรัฐบาลกัมพูชา ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีมาตรการที่ แข็งกร้าวกันอย่างมากขึ้นนะครับ ก็เรียกกันว่าซัดกันคนละหมัดนะฮะซัดกันคนละตุ๊บคนละตับ แต่ท่านผู้ชมครับไฮไลท์ครับ ฝั่งกัมพูชาเนี่ยแม่ ไม่รู้ว่าดวงหรือมันยังไงนะโชว์ป๋า <laughs> ฮุนมาเน็ตปรากฏว่าโชว์ป๋า เราจะไปง้อทำไมกับประเทศไทย ตัดไฟก็โดนมาแล้วนะเรามีเครื่องปั่นไฟจะกลัวอะไรฮะทุกวันนี้ พลเมืองชาวกัมพูชาครับใช้ไฟไปบ่นไปเดี๋ยวไฟก็ตกหล่นๆนะฮะ ธุรกิจก็ย่ำแย่ท้ายที่สุดนะฮะยังมีหน้ามาโชว์ป๋าอีกนะครับ บอกว่าต่อจากนี้ไปนะไม่เอาแล้ว เราจะไม่นำเข้าน้ำมันที่มาจากฝั่งไทย แล้วก็ก๊าซธรรมชาติที่มาจากฝั่งไทยโอ้โหท่านผู้ชมครับ ฮุนมาเน็ตนี่โอ้โหโชว์ป๋าเลยไม่ต้องง้อ เรานำเข้าจากที่อื่นก็ได้ ไปง้อไทยทำไมสำนักข่าวกัมพูชาครับมีการออกมาให้ข่าวว่าฝ่ายเราเนี่ย แสดงข่าวเท็จ ที่ต้องการบ่งบอกว่าโอ้ชาวกัมพูชาครับ เอารถจักรยานยนต์เข้ามาเอารถยนต์เข้ามาเพื่อที่จะทำการมาเติมน้ำมันในประเทศไทยนะฮะโดยเฉพาะที่ปั๊มปตท.เนื่องจากว่าณขณะนี้ครับราคาน้ำมันในกัมพูชาเนี่ยนะครับมันก็พุ่งสูงขึ้นและหลังจากที่ฝ่ายไทยมีการออกข่าวว่าจะ งดการส่งออกซึ่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติมายังกัมพูชา เมื่อผู้นำกัมพูชาครับเขางับข่าวก่อนเลยนะงับข่าวเสร็จก็โชว์ป๋าโชว์หล่อฮะ ตัดการระงับเข้าน้ำมันกับก๊าซโดยที่ต้องการจะไปหมั่นหน้าฝั่งไทยว่าโอ้ยคุณไม่จำเป็นหรอกจะต้องมีการประกาศมาตรการเดี๋ยวเขาเริ่มก่อนเลยฮะ เขาโชว์ป๋าเลยเริ่มตัดเลยฮะบอกไม่เอา ไม่ต้องนำเข้าคุณไม่ต้องออกมาตรการหรอกเดี๋ยวเราจัดการให้ ท้ายที่สุดนะท่านผู้ชม หลังจากที่โชว์ป๋าโชว์หล่อไม่นานครับ รัฐสภาของอิหร่านนะ <laughs> ได้ลงมติ เป็นเสียงเดียวกันว่า สมควรที่จะต้องมีการปิดช่องแคบฮอร์มุสครับ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ไม่รู้อะไรมันจะไปโดนหนักสักขนาดนั้น เรียกว่าเบิ้ลหนึ่งเบิ้ลสอง ขณะที่เราเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมยังไม่ได้มีการจะตัดน้ำตัดไฟเพียงแค่พูดนะ ฝั่งนู้นก็ชิงตัดหน้าไปก่อน แค่นั้นน่ะ ทำให้น้ำมันในปั๊มกัมพูชาครับมีราคาที่แพงมากครับ คนกัมพูชาเนี่ยก็เลยต้องข้ามฝั่งนะมาเติมในฝั่งไทย และท่านผู้ชมครับ ถ้าหากว่าช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยมันปิดเข้ามาจริงๆนะมันก็จะส่งผลทำให้ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงต้องขยับ เราลองหลับตาดูซิ <laughs> ว่าใครเนี่ย มันจะได้รับผลกระทบมากกว่ากันฮะ เรียกได้ว่าตรงเนี้ยสองต่อเลยนะท่านผู้ชม ขาดแคลนจากฝั่งไทยแล้วเนี่ยราคามันก็พุ่งไปแล้ว ในระดับหนึ่ง ผมต้องการพูดเห็นภาพนะ คือจากเดิมเนี่ยนะฮะอาจจะเติมลิตรละอ้าวยกตัวอย่างเบนซินเก้าสิบห้า ลิตรละสามสิบห้าบาทแล้วกันนะ ทีนี้ปรากฏว่า เมื่อเจอเรื่องของ มาตรการห้ามนำเข้าครับน้ำมันจากไทยและทำให้น้ำมันในกัมพูชาก็จะพุ่งสูงขึ้นไปถึงสี่สิบสองบาท ตรงนี้เป็นตัวเลขนะยกกันให้ฟัง อิหร่านมีการประกาศที่จะปิดช่องแคบฮอร์มุสครับ มันก็จะส่งผลทำให้ราคาเชื้อเพลิงต้องขยับตัวขึ้นอีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มันต้องอีก ทีนี้ฮะชาวกัมพูชาเนี่ยต้องเติมน้ำมันในราคาห้าสิบบาทครับท่านผู้ชม โอ้โหงานนี้จุกๆฮะ โดยที่มาตรการหล่อๆนะที่มาจากผู้นำนะที่ต้องการจะโชว์ป๋านะโชว์ป๋าโชว์หล่อผลสุดท้ายถามว่าใครโดนอ่ะ ใครโดนฮะ รัฐบาลโดนไหมครับหรือว่าผู้นำโดนไหม ผู้นำเนี่ยนะฮะมีเงินทองใช้ไม่ต้องเป็นห่วงเขา ต่อให้น้ำมันลิตรละสองร้อยเขาก็มีปัญญาที่จะเติมครับเพราะว่าเขารวย เงินเขาเยอะมีทั้งเงินมีทั้งทอง ทรัพย์สินต่างๆอย่างมากมายนักการเมืองชาวกัมพูชารวยกันเกือบจะทุกคนนะฮะ นายทหารของกัมพูชาก็รวยกันเกือบทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นไม่สะทกสะท้านนะฮะ แล้วถามว่าใครฮะจะต้องมีการมาใช้น้ำมันที่แพง แล้วก็ถามต่อว่าเขาจะแยแสเรื่องนี้หรือไม่ ก็คงไม่แยแสนะเพราะว่าเขาไม่ได้รับผลกระทบนี่ครับ เขามีตังค์ที่จะซื้อมีตังค์ที่จะจ่าย แต่ว่าคนอื่นยังไงไม่รู้ฮะรู้แต่ว่าขอตัวเองเนี่ยนะฮะโชว์ป๋าโชว์หล่อเอาไว้ซะก่อน เหมือนประหนึ่งว่าโอ้โหมัน ยังไงอะโดนซ้ำซ้อนนะคูณหนึ่งคูณสองจริงๆสำหรับกัมพูชาณขณะนี้ครับ เรียกได้ว่ามาไม่ถูกที่ไม่ถูกทางนะครับ โบราณเขาก็เรียกว่าผีซ้ำด้ามพลอยนะซ้ำแล้วซ้ำอีกนำมาเสนอกันครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ